ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับยี่ห้อ Masaki นะครับตัวสีแดงดำสวยงามนะครับ เป็นรุ่น MK 800นะครับ800วัตต์นะครับตัวนี้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ หน้าปั๊มนะครับจะเป็นทองเหลืองนะครับตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับไว้ดูดน้ำเข้าบ้านนะครับจากถังพักนะครับช่วยให้น้ำเราแรงขึ้นนะครับไม่มีปัญหาครับตัวนี้ใช้งานได้สบายๆ มีปั๊มคีบระบายความร้อนนะครับถาดรองนะครับ ระบายความร้อนด้านหลังนะครับจะเป็นพัดลมนะครับระบายความร้อนนะครับ ใช้ได้ทั้งวันนะครับตัวนี้ ระบายความร้อนกับมอเตอร์นะครับเดี๋ยวเราเปิดขึ้นที่สูงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจำลองขึ้นที่สูงให้ดูนะครับต่อกับ2ต๊อกประมาณ18-20 เมตรนะครับ ลูกค้าดูนะครับด้านบนนะครับเราต่อกับท่อ1นิ้วนะครับดูเลยครับด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับแรงมากนะครับนี่เราจำลองต่อให้ดูนะครับว่าเราต่อขึ้นตึก2ชั้น3ชั้นได้สบายๆนะครับดูด้านล่างครับ ดูน้ำตกลงนะครับ เดี๋ยวเราปิดนะครับ พอเราปิดปุ๊บ เครื่องหยุด